ปาด ลูกหนึ่งเข้ากันแต่ตีสองคุณว้าวนะ เสื้อเจอครับแท้ รับเกี่ยวไว้ก็แต่ผู้ชื่อท่านบ่ ครับกลับทักทายสบายดีครับพี่น้อง มื้อนี้กะมาอยู่ในป่าเขาครับพี่น้อง มาเกี่ยวเข้าไปเอ็ดเข้าทิพย์บุญอ้อพรรษาครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นกับวิเดียกุปีครับบุญเข้าทิพย์นี่ สองปีห้ามสามปีครอบ ผู้เฒ่าเพิ่นหวาเนาะ กะ อยู่หน้าท้องเสือกครับ หน้าบ่าววัดหน้า เสาลิดครับพี่น้อง
มาทงเซิร์ฟ
หน้าท้องเสือกเฮานี่ละ พิกัดกะบ้านว่างม่นครับตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง ทางผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทางท่านสททางพี่น้องประชาชนบ้านเฮาครับมาซอยเดียว หลายหน้าหลายตาครับพี่น้อง บ่าวรวมลูกดกกับพี่เกี้ยวน้ำเขาดอกครับเนี่ยเท่านี้เดียวนี้ละ
งานตะกล้องครับ
แต่ครอบ ครอบอย่าเฮือพี่น้องเฮาได้เห็นครับพี่น้องกะ
มาเด้อพี่น้องเบิ่งนี่คือเลยแม่กับปูก้อนนี่น้ำพุ
คอน
กายนี่ระแบงให้มันเป็นบ่ได้รถเกี่ยวเขา
กะเกี่ยวเข้ากับเข้าที่พอดีเป็นน้ำนมนะครับพี่น้อง กะพอดีเอามือคั้นมือบีบ มือโกนเอ็ดเข้าทิพย์ครับพี่น้อง กะ
เขาล้มหรอมา มันจังวันละหมุนหรอก โอ้กะลากัน
ต่อห้ามปีอยู่นะ
เขาก็งามไม่ได้พี่น้องนะคือเด็กผู้เกี่ยวแล้วเขาก็
ต่อห้ามปีต่อเก้า แค่นแค่นหัวหน้าจะได้ต่อไม่ขี้โม่ไส้ไปนะไอเลียวเห็นปลาอยู่ผมว่ามาจักกันมัดเลย
แน่พี่น้องในเขาก็งามคือผู้เกี่ยวแล้วเลยพอดีพอดีบางแน่นี่ครับ
นั่น
น้ำนมพอดีคุยคุยน้ำนม
มักเนาะ มักเนาะผู้ใหญ่แค่ได้ว่าน้ำนมนี่เนาะ
ครับเขาว่าน้ำนมมันมักกันได้ผม
แค่ได้ยินว่าน้ำนมแล้วคือขมันตึ้งๆเลยเนาะ เฮ้ยผมก็มักคือเดียวครับ บ่าวดมก็มักอยู่ครับน้ำนม ที่ว่าแต่ผู้ใหญ่ละเด็กน้อยก็มักคือเดียว อยู่ทางพ้นกับนุ่มน้อยสองร้อยโลผู้ได้คำนะมาคือเดียว
นมนี่คันว่านมแล้วนี่ไม่ได้บายกัน
อ่า
กินก็ได้บายก็ได้แห้งก็ได้
เออ
เขาก็บายน้อยก็ได้
เออ
ทั้งบายทั้งดูดเขาวะ
เออ เอ็นเหลือเนาะอัน แม่ปอนแต่น้อยเนาะก็เลยติด โทษโทษเฮาตอนเติบก็มีได้นะเลย ฮัดมาแล้วเลิกก็ได้แนวนั้นได้เนาะผู้เฒ่าหวาเนาะ ฮัดเสื้อนมก็มักนม ครับพาพี่น้องเฮามาเบิ่งวิวทิวทัศน์ ภูเขาครับพี่น้องเป็น เป็นภูผาเพิงภูลังเตา ภู ก็เขาฮ้องว่าผู้เลยครับทางหุ่นผู้ทงเสือก ครับ ผู้ทงเสือกแต่เก้ากกกกไม้เสือกหลายครับพี่น้อง จนได้ซื้อว่าทงเสือกพุ่นละครับเป็นกกไม้เสือกหลายกกไม้เสือกส่วนมากจะเกิดอยู่ ที่ดินเหนียวครับดินท่าม ดินทรายจะไม่ค่อยได้ครับดินทรายได้แต่พักกระเม็กครับพี่น้อง ก็ พามาเบิ่งวิธีมัดเขามัดเขาดิบครับ <laughs> นายแบบผมกะ ปิดหน้าปิดตาย่านดำครับพี่น้อง
ฮ้อนครับ เงินยันดำฮ้อน
อ่านแมงมันแมงมันแมงมัน มัดเข้าครับมัดเข้านี่ บางคนเกิดมาไม่เคยเห็นนี่ครับมัดเข้าดิบเคยเห็นแต่มัดเข้าสุก อ่า กกกล้วยกับซับครับขี้ดินดีครับแถวนี้
ถาม
ดินดีดินท่าม ปุ๋ยเอามากิโลเดียวครับเสื้อกิโลเดียวก็จะล้มอยู่เขาก็ได้ครับครับครับพี่น้อง จะ บ่าวดุมลูกดกเสือได้ท่าหน้าดินทรายครับที่เคยได้น้ำเขาดอกหน้าท่าม
หนูก็พ่อหนูกินนะวันนี้
หนูก็หลายบ่
หนูก็ลาย
หน้าเสื้อโมงนะ
โอ้ยแดดร้อนเดี๋ยวน้องมื้อนี้
เวียนบ่มีแม่นห้างห้างอ้อแดดบ่เนาะ แค่นอ้อคู่มือนี่เป็นเผือ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะตอนแห่กับบ่าวดมก็จะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกคือเก่าครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกด กระดิ่งแจ้งเตือนและก็ คือกำลังเจอคอมเมนต์มาบอกนะครับว่าเข้าพี่น้องพอเกี่ยวแล้วบ่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีคร
สวัสดีครับสบายดีคัรับบ๊ายบาย
บ